ผลการพิจารณาในที่ประชุมร่วมระหว่างคณะกรรมการบริหารพรรคและสสพรรคก้าวไกลทั้งสองกรณีนะครับ ก็เห็นตรงกันว่าทั้งสองกรณีนี้มีพฤติกรรมในการคุกคามทางเพศจริง
ภายหลังการประชุมร่วมกันระหว่างกรรมการบริหารพรรคและสสพรรคก้าวไกลนานกว่า หก ชั่วโมง เพื่อลงมติในกรณีที่มีผู้ร้องเรียนกล่าวหาว่ามีสสของพรรคคุกคามทางเพศ โดยนายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ได้กล่าวถึงมติการประชุมร่วมกันของคณะกรรมการบริหารพรรคและสสของพรรคก้าวไกลว่าทั้งสองกรณีมีความผิดจริงที่ประชุมจึงมีมติขับนายวุฒิพงศ์ทองเหลาสสปราจีนบุรีพรรคก้าวไกลออกจากสมาชิกพรรคก้าวไกลเพราะถือว่าเป็นการผิดวินัยร้ายแรงส่วนกรณีของนายชัยยามพวานมั่นเพียรจิตสสกทมพรรคก้าวไกลที่ประชุมมีมติหนึ่งร้อยหกเสียงให้ขับออกจากพรรคแต่ด้วยการออกเสียงไม่ถึงสามในสี่ให้ขับพ้นสมาชิกพรรคจึงให้มีการรอคาดโทษไว้ก่อนเพื่อให้มีการยอมรับผิดและขอโทษจากการกระทำจากนั้นก็จะมีการพิจารณาต่อไป
ผลการลงมตินะครับ ของที่ประชุมร่วมระหว่างคณะกรรมการบริหารพรรคและสสของพรรคก็ออกมานะครับว่าในกรณีของคุณวุฒิพงศ์ทองเหลา นะครับสสปราจีนบุรีเนี่ย นะครับมติ ของที่ประชุมร่วม ก็ให้ขับออกจากการเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกล นะครับ ส่วนอีกหนึ่งกรณีก็คือกรณีคุณชัยยามพวานนะครับ ต้องบอกว่าเสียงส่วนใหญ่ นะครับก็คือหนึ่งร้อยหกเสียงจากหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเสียง ที่มาประชุมในวันนี้นะครับ เห็นควรให้ขับออกจากสมาชิกพรรคแต่เนื่องจากว่าเสียงไม่ถึงหนึ่ง อ่า สามในสี่ ของจำนวนกรรมการบริหารพรรคและสสที่มีอยู่นะครับซึ่งเท่ากับหนึ่งร้อยสิบหกเสียงนะครับก็ถือว่า ยังไม่สามารถมีมติที่จะขับพ้นออกจากสมาชิกพรรคได้แต่ที่ประชุมก็เห็นว่า ควรจะตัดสิทธิ์พึงมีทั้งหมด นะครับของคุณชัยยามพวานนะครับและ ให้คาดโทษไปไปตลอดสมัยประชุมนี้หากมีพฤติกรรมใดๆอีกนะครับที่เป็นลักษณะเข้าข่ายคุกคามทางเพศ จะต้อง ขับให้ต้องจะต้องให้พ้นจากสมาชิกพรรค นะครับ นอกจากนี้ ที่ประชุมร่วมของกรรมการบริหารพรรคและสสของพรรคก้าวไกลยังเห็นว่า นะครับคุณชัยอัมพวันจะต้องออกมายอมรับผิด นะครับและขอโทษ ต่อสังคมและก็ขอโทษต่อผู้เสียหาย ทั้งหมดรวมถึงจะต้อง ชดเชยเยียวยานะครับตามที่ผู้เสียหายต้องการ
อย่างไรก็ตามความเคลื่อนไหวในโซเชียลหลังผลการลงมติของพรรคก้าวไกลต่อความผิดของสองสสกรณีคุกคามทางเพศโดยนางสาวภัทราพรเก่งรุ่งเรืองชัยสภากรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลเขตบางซื่อก็ถึงกับเดือดแท็กหาสสปูอัดบอกหน้าด้านเป็นคนให้ได้ก่อนค่อยเป็นผู้แทนประชาชนขณะที่สสหญิงของพรรคก้าวไกลนะคะก็ออกมาประท้วงเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นสีดำด้านโซเชียลก็ระอุตามหาใครโหวตช่วยสสปูอัดไม่โดนขับออกจากพรรค
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ